สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่อยู่อยู่กับผม มิสเตอร์โปเตโต้คุงกับ Battle Cat ep สามนะ เริ่มกันเลย ตอนวันนี้มาอัดดึกหน่อยเมื่อวานไม่ได้ลงโทษทีฮะ เมื่อวานไม่ว่างเพิ่งสอบเสร็จก็เลย มันก็ สอบ แค่เข้ามารับรางวัลตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย ได้ตั๋วมาด้วย เดี๋ยวนี้ขออนุญาตไปสุ่มกาชาก่อนแล้วกันเผื่อได้ ตัวรีตัวรีตัวแรง เอากาชาแมวปกติก่อนนะ มีอยู่สองใบไปเลยเพื่อนๆสองใบยังมีค่าอย่างมาสร้างมาม่าที่ผมมี บึ้ม เฮ้ย อะไรอะ Power Cat เป็นลูกเกี้ยงอะ โจมตี ปืนใหญ่แมว โอ้ดูชื่ออะ อะไรอะแมวแท้ง นั่นไง เด็ก มีตัวใหม่หนึ่งตัวแล้วก็เกลือหนึ่งตัวนะทุกคน แมวแท้งเราจะแลกเป็น เอ็กซ์ พี ได้ตั้งหมื่นสองนะ เอาสิครับ ตัวนี้เราใช้ เพราะยังไม่มี อ๋อ เป็นปืนโจมตีปืนปืนใหญ่ โอ้ยให้อัปเกรดฟรีเหรอ อ๋อ โอเคก็ถือว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากนะ มา มาสุ่มกาชาแมวแรงกัน โอ้มีตั้งสามใบ สองหนึ่งครั้งไป ตัวดี ตัวดี ตัว อะไร แร ดูก่อนว่าตัวนี้เรามียังนะ แมวเงือก เดี๋ยวค่อยไปดู ขอให้ได้แมว แมวดีๆ แมวดีๆอ่ะ แมวดีๆ แมวดีๆ คาร์บอย เอ้ย ตัวนี้เรายังไม่มีนะเพื่อนๆนี่ เจ้าคาร์บอย แมวมือปืน แล้วแมวคาร์บอยมันก็จบปะวะ ไป บึ้ม ตัวนี้เรามีแล้วผมจำได้ วันนี้ก็เกลือนะทุกคน อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ยดูตู้กาชาดิโคตรเท่ ผมจะรอ เออกาชาแมวจักรพรรดิมังกรมา Uber super rare อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำ คอนเทนต์นะทุกคน เก็บ เก็บอะไรวะ เก็บตั๋วนี้ให้ได้สิบเอ็ดอันแล้วเราก็จะมาสุ่มตู้จักรพรรดิมังกรดูดิว่าจะได้ Uber ไหม รอบที่แล้วมันก็ได้นะ Uber ได้ตัวหนึ่งอะ เอ้าสล็อตแมวไม่ได้อีก ปัดโถ ไม่เป็นไรไปเริ่มกัน อย่าไปหวังอะไรอย่างนั้นเลย ไปที่มันดากัสเกอร์ไปโจมตีโจมตี ทำคอนเทนต์นะตอนนี้ไม่มีคอนเทนต์ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปซุ่มเก็บ อันนั้นดีกว่า เอออะไรวะเขาเรียก เดี๋ยวผมไปซุ่มเก็บตั๋วดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาสุ่มให้เพื่อนๆดูก็จะได้ทำคลิปใหม่ เดี๋ยวจะนานหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมทำคลิป Roblox มาให้ก่อน ไว้ดูเพลินๆ โอเค ก็น่าจะเป็นต้นบอบอบมั้ง ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ค่อยได้ดูแบกิวด้วยประเด็น เดี๋ยวผมจะต้องเอา Uber ตัวใหม่มา ให้ได้ Uber ตัวที่สองของช่องต้องมาแล้ว เข้า เข้าไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปซุ่มเก็บตัวมานะทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่า <coughs> ทำไมเอ่อ อี พี นั้นถึงอยู่ด่านนี้แล้วทำไม อี พี นี้มันถึงด่านนี้ทำไมเร็วจังอะไรเงี้ย เออไม่ต้องสงสัยหรอกเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าเราต้องเก็บตัวไงเพื่อนๆ นี่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เราจะต้องเป็นห่วง เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ คิงคองเหรอ ไม่ใช่คิงคองแล้ว โอ้ยมันตีตายหมดเลย ตีมันตีมันตีมันทุบมัน ทุบทุบมันทุบมัน ทุบมันอีกทุบเลย เออโทษโทษทีนะทุกคน ทุบมัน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 อีก โทษทีโทษที โทษทีนะคนเพราะที่ว่าตอนนี้ผมอยู่ บ้านญาติก็เลยจะเสียง โอเค Uber super rare เราออกมาแล้วนะทุกคน เย้เอาโหออกมาตอนชนะพอดีออกมาทำไมเนี่ย มีแมวใหม่รอบเกตอยู่อีกแล้วอ่ะ ภารกิจอะไรสำเร็จอะ หลัก เราจะพาไปดูแมวตัวใหม่ที่เราต้องได้อัปเกรดนะอยู่ในวิสพิเศษ แมวจอมบี้ยอมบี้ พูดเหมือนอโปเลย เชฟเชฟไปเลเวลสี่ ชฟแล้วก็จัดทัพแมวก่อนนะเพื่อนๆ เออ แมวพิเศษตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้างั้นแลกเป็นเอ่อเอาตัวมาเปลี่ยนกับเจ้า แป๊บนึงนะ มันเปลี่ยนยังไง ก็แมวพิเศษขึ้นมา แมวซอมบี้เราจะได้ มาเซอร์ไพรส์ด้วยไงเพื่อนๆ เพราะว่าไม่รู้ว่า อี พี นี้จะทำอะไรด้วยไงก็เลยเดี๋ยววันนี้มาเล่นเป็นเจ้ายอมบี้ ไปที่แอฟริกาใต้เมืองคนดำอืม ไปตีกรุงเคียฟ วันนี้ก็อาจจะสามด่านนะว่ามันดึกแล้ววันนี้มาคลิปดึกหน่อยโทษที เดี๋ยวผม เล่นเป็นเจ้าแมวสีฟ้าให้ดู แมวซอมบี้กันนะ แมวยามี่ ตั้งเจ็ดร้อยน่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะมันไม่มีอะไรที่ตายตัวหอยฉุยไม่ได้แล้ว แล้วเจ้าแมวนินจามาแรงนะก็ไม่มีใครกลัวแล้วนะ พวกเออมนุษย์ที่มันเป็นกลุ่มแล้วก็งูแล้วก็ทำอะไรมันไม่ได้กาก โอ้ย มันมันมัน โอเคแมวยอมบี้ โอ้ยแมวยอมบี้โคตรเท่อะซอมบี้นะไม่ใช่ยอมบี้นะ แซวเล่นเฉยๆ ไหนท่าโจมตีสิ อุ้ย โจมตี ท่ามันก็เท่อยู่นะว่าไป อุ้ยกัดแรงอยู่นะ ชุบ แรงอุ้ยแรงแรง แรงอยู่แรงอยู่ โอเคตอนนี้นะ แล้วก็อัปเกรดคลังเราเป็นเลเวลสี่ละ แอฟริกาใต้ แอฟริกาใต้มันจะเป็นเออ เนี่ยเขาเรียก อืม เอาไงก็คือแอฟริกาที่มันมีสัตว์เยอะๆอ่ะเออเอาว่าง่ายๆนะ มาดากัสการ์มันน่าจะเป็นชื่อป่า โอเคตอนนี้แมวยอมบี้เรามันบุกมาถึงหน้าทัพแล้วโจมตีโจมตี โจมตีโจมตีโจมตี โจมตีเข้าไปเขาโจมตีเข้าไป โจมตีเข้าไป โจมเข้าไปเลยโจมโจมโจมกระเบนโจมกระเบนเป็นของเก่านานเนน คนโบราณนางกาเรจงกระเบนทุกคน โอ้เดนเดอร์เกนมาแล้วหนึ่ง ก็ดี ถือว่าเป็นเลิกดี โอเค ไปที่ประเทศกาหน้า ประเทศที่ไม่มีผี เพราะว่าพี่โจอี้กาหน้าได้กล่าวไว้ แอฟริกาไม่มีผี โอเคโอ้ยประเทศกาหน้าเป็นเมืองของช็อกโกแลตแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราจะเอา เจ้าตัวนี้ออกมากันปุ้ม สวย แมวไวกิ้งมาแล้วปุ้มไปเลยครั้งเดียวแตก อ้าวครั้งเดียวเหรอ นี่แน่ โจมตีสวย โจมตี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  โจมตีแล้วก็แมวซามูไรมา เบอร์เกอร์แมวซามูไรโอ้ยอย่าอย่าพูด ฉันเป็นคนรักแมวนะจะบอกไว้ให้ เราเอาแมวซอมบี้มาแล้ว มันก็น่ารักของมันนะแมวซอมบี้ ไม่ได้น่ากลัวเลย โจมตีโจมตี บางทีอาจจะเอาเจ้าอูอูเบอร์ออกมาอูเบอร์สเปนแลเพราะว่า บอกว่าไม่มีผี ไม่เป็นไรหรอกมันมีสีสันไปแล้วช่วงตอนต้นเราเอาเบอร์ออกมาแล้วมันจบพอดีไงและสีสัน ขอแคปไว้ก่อน ที่แคปไม่ใช่เพราะอะไรหรอกที่ที่เกียจไปเอาในคลิปเอิมตอนในตัดต่อไง ที่เกียจไปเอาตอนในตอนตัดต่อไง <coughs> ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวใส่จะลงคลิปโปรตีโรบอกแล้ว เออมาตัวอะไรวะน่ะ เอาเพนกวินที่เราเจอตอนนั้นนะภาคสองภาคสอง โอ้ โอ้ยจะตายหมดแล้ว ไม่เป็นไรไม่ถึงเก้าร้อยหรอก โอ้โหกี่ตัววะน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ถึงเก้าร้อยแล้วเร็วๆไม่ทันแน่แล้ว เป็นไรมีแผนสำรองอยู่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แน่นอนชึบโอเคแผน เออเกือบแล้วโอ้โหแม่งเมื่อกี้ตีโคตรแรงทุกคน จาก สองพัน เหลือ หกร้อยสี่สิบ เออพูดถึงเลือดป้อมก็เดี๋ยวไปอัพ เดี๋ยวค่อยไปอัพแป๊บนึง โอเค นี่มาแล้วกองทัพ บึ้ม รถถังไป เอาไม่หมดเลยมีตัวไหนใช้ได้เอามาให้หมดเลย เอามาให้หมดเอามาให้หมด มาให้หมดเจ้าซามูไร เอารถถังมาอีกหนึ่ง บอกเลยว่ายังไงเราก็จะไม่มีแพ้กันนะทุกคน ถ้าแพ้ก็ขอไปด้วยแต่ประกาศ โอเค กินช็อกโกแลตกันเลย เด้ได้รับชัยชนะ โอเคนะคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงคลิป Roblox นะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ